ที่เรายอมที่เรายองซื้อที่ร้านก็ไม่ต้องมาจ้างเขาที่ร้านก็าทำให้อ๋อทำให้เลยโอไก่รัสเซียไม่เคยมาไอ้เหี้ยคนภรรยาไม่เคยมาบ้าครับบอกอุระฮาไม่ได้มานานเลยโอ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ฝรั่งมาเดินตรงนี้แล้วอ่ะจากเมื่อก่อนไม่มีแม่ฝรั่งเต็มเลย นี่ยคุณจุงคุณชีนนี่อะไรมาซื้อกินกันหมดเลยเชียร์ทุกคนมีแต่คนไทยไอ้เชียกูงงว่ะดูว่ะแม่งคนจีนเต็มเลยกูงงไม่ลยไลไรสดถ่ายไปดูหูไม่ใส่มานานไม่รู้กี่ปีหลายปีอยู่โหูแม่งเยอะว่ะ เอาอะไรดีโอ้โหตัวมันเริ <S 2> <S 2> uh, ่มเทิมเลยนี่โอ้โหตกใจเงี้ยเอาอะไรลองเดินไปดูข้างลองดูไปไปดูข้างในก่อนไหมโอ้โห เน่งเน่งกุ้งมังกรตัวเบ้อเร่อเลยแต่ถ้าไปเจอตลาดหนึงก็ถ้าแพงกว่า,อวาเอาอะไรเอาเลยแต่คนระยองเขาบอกถูกกว่าอันนี้คนระยองถูกกว่าเลยถูกกว่าระยองอยู่เออแพงกว่าแพงกว่าระเบ้าบานเชี่ยไม่มีคนไทยเลยกูงงเร้าไหล่ะหลอ 哦。